เบิ่งดูพี่น้องบาดที่นี่ นี่ละคลองแถวนี่ละลุงสิมาใส่นั่นพี่น้องเอ้ย คลองแถวนี่ละ เดี๋ยวก็ไปเบิ่งทางพี้บาดที่นี่พี่น้อง สิไปเบิ่งทางพี้บาดที่นี่ ลุงสิดักอยู่ทางนี้ละ หม่องเคยอยากเคยกินเนาะครับเนาะ โอ้ น้ำมาแฮงเทื่อหนึ่งอีกแล้วเด้อนี่นะ นี่ละพี่น้อง หม่องเคยอยากเคยกินของลุงก็แถวนี้ละ หม่องเคยอยากเคยกินนะพี่น้องเอ้ย นี่ละ เด้อครับเด้อ หนองก็ มันเป็นคลองน้ำดอกพี่น้อง หนองที่เคยอยากเคยกินของลุงก็อยู่นี่ละ พี่น้องเอ้ย ก็มีสี่หลังคือเก่านี่ละพี่น้องเอ้ย มีสี่หลังคือเก่า นี่ละ ลุงจะออกให้เบิ่ง นี่ละพี่น้อง สี่หลังเหมือนเดิม เพราะว่า นี่ละ สี่หลังเหมือนเดิม แต่ก็ลุงก็สิมาใส่ทางนี้บาดที่นี่ ใส่แถวนี้ละ แต่ว่าตอนใส่นี่ลุงอาจจะบ่ได้ใส่ให้เบิ่งเด้อครับเด้อ มันใส่ยากเนาะครับเนาะ มันใส่ยาก นี่ละลุงก็ใส่แถวๆ นี่ละ มื้อเช้าจั่งมาลุ้นกันเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าเหยื่อผสมดินเฮานี่มันจะคือบ่ เพราะว่าลุงก็เคยอยากเคยกินก็ผสมดินนี่แหละครับ เพราะว่ามันจั่งสิประหยัดเนาะครับเนาะ ในที่สุดลุงก็ใส่แล้วแหละพี่น้องเอ้ย ใส่ได้สามหลัง หลังนี่มันพังเนาะครับเนาะ แสดงว่าลุงได้ใส่ได้สามหลังเนาะครับเนาะ หลังที่สี่นี่มันพัง เดี๋ยวต้องเอาไปซ่อมซะก่อนจะมาใส่ใหม่ พุ้นละ ลุงก็ใส่แถวนั่นละ บัดที่นี่ มื้ออื่นเช้าจั่งมายามเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อ มื้ออื่นเช้าจั่งมาลุ้นกันเนาะครับเนาะ ว่ามันสิคือบ่ พี่น้องเอ้ย ในที่สุดก็มาฮอดยามมื้อเช้าแล้วเนาะครับเนาะ มื้อนี้อากาศ <coughs> ดีจักหน่อยมื้อนี้ น้ำค้างลงเด้อพี่น้อง ยามมื้อเช้านี่ เดี๋ยวลุงก็สิพาไปยามเบิ่งตุ้มเนาะครับเนาะ ที่ใส่มื้อวานนี่ ไปเบิ่งว่ามันจะเป็นจั่งใด พุ้นล่ะพี่น้อง อยู่พุ้น พุ้น พุ้น อยู่ทางใต้ๆ พุ้น พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย ในที่สุดลุงก็มาฮอดหนองปลาแล้วเด้อครับเนาะ <laughs> นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ลุงมาฮอดหนองปลาได้ละ <coughs> <coughs> นี่พี่น้อง นี่หนองปลาก็อยู่ทางหลังลุงนี่ล่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่ นี่ ได้ใส่แต่สามหลังเท่านั้นเนาะครับเนาะ เมื่อวานนี่ได้ใส่แต่สามหลัง จั่งมาลุ้นกันเฮาบาดทีนี้มันจะคือบ่ <laughs> สามหลังหนึ่ง กูเทื่อลุงก็ใส่สี่หลังห้าหลังพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย มันพังเบิดล่ะ นี่ล่ะพี่น้อง นี่ล่ะหนองปลาอยู่นี่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวลุงสิไปยามไปเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่ามันจะคือบ่ ไปลุ้นกันเลยพี่น้อง ไปลุ้นกันเลย มาลุ้นกันพี่น้อง มาลุ้นกันเบิ่งบาดทีนี้ คือบ่ คือบ่ ว้าย คือมีอีโคกนำก็มี อีโคกนำ บักหอยนำ โอ้ บักหอยพี่น้อง บักหอยหลายขนาดเลย ปลาก็มีแน่ครับ บ่หลายเนาะครับเนาะ เอาไว้นี่ซะก่อนหลังนี่ หลังนี่เอาไว้นี่ซะก่อนพี่น้อง บักหอยเฮาต้มบักหอยแล้วกิน พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง นี่ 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 บักหอยเนาะครับเนาะ ส่วนมากสิมีแต่บักหอยหลาย เดี๋ยวไปเบิ่งหลังใหม่อีกพี่น้อง หลังใหม่อีก ไปเบิ่งหลังใหม่อีกเลย เบิ่งหลังอยู่ข้างๆ กันนี่บาดทีนี่ จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ บาดทีนี่ ก็อีหยังเนาะบาดทีนี่เนาะ โอ้ ตัวนี้ก็มีแต่บักหอยพี่น้อง มันใส่ตื้นโพดมั้งนี่ ใส่ตื้นโพด หลังใดใส่ตื้นบ่ค่อยเข้านะครับเนาะ <laughs> เข้าแต่บักหอย กุ้งก็มีแน่พุ้น กุ้งก็มีแน่อยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลุงก็จะเอาขึ้นไปไว้ร่วมกันอยู่เทิงพุ้นละ เอาขึ้นมาสองหลังแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่ตื้นหลายบ่คือ แต่ว่าอันบักหอยปังนี่เข้าหลายขนาดพี่น้องกับกุ้ง มันก็พอมีอยู่ ไหนล่ะ ไหนล่ะ เดี๋ยวสิไปเทให้เบิ่งบักคานั่น เดี๋ยวพยายามไปกู้อีกก่อนหลังหนึ่งพี่น้อง หลังหนึ่งลุงหวังเอาปลาใส่เนาะครับเนาะ เพราะว่าลุงใส่น้ำเลิก ไปเบิ่งทางพุ้นบาดทีนี่ พุ้นทางพุ้นพี่น้อง ไปทางพุ้นเฮาบาดทีนี่ เหลือหลังสุดท้ายหลังเดียวเนาะ เพราะว่าได้ใส่สามหลังหนึ่งมื้อวานนี่พี่น้องเอ้ย ไปเรื่อยๆ เฮา ใส่ได้สามหลังหนึ่งว่างนี่ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ลุงก็เอาขึ้นมาแล้ว ลุงก็เอาขึ้นมาแล้วพี่น้อง โอ้ ได้ปลาสร้อยอยู่สองสามตัว มันล้ม มันล้มพี่น้อง ตุ้มล้ม คันตุ้มล้มบ่ค่อยได้ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ <coughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เพราะว่า เดี๋ยวลุงสิไปรวมให้เบิ่งสักก่อน ว่ามันคือบ่เนาะครับเนาะ <coughs> เดี๋ยวพี่น้อง ลุงเอามารวมให้เบิ่งแหละพี่น้อง <coughs> กุ้งมันก็รวมอยู่นำบักหอยเด้พี่น้องเอ้ย นี่ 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 กุ้ง <coughs> คันใส่ตื้นมันก็กุ้งหลายเนาะครับเนาะ ตัวใส่เลิกๆ ที่ปลาสร้อย นี่เด้อพี่น้องเอ้ย แล้วก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ